สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปวิดีโอของเคนะนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นเกม The Joy of Farming กันนะครับ จะเป็นด่านที่ สามสิบ นะครับ เดี๋ยวเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลยนะครับ แล้วก็ yes ไป เขินจังอะ อี พี ที่แล้วรอไปแปดนาทีเลย <laughs> อุ้ยมีลูกค้าคนใหม่เป็นด็อกเตอร์ เขาเป็น professional professional life คืออะไรอะ life coach หรอ เขาบอกเขาเป็นคนที่มีความสามารถมาก ซึ่งมีความสามารถจริงนะ เขาบอกเขาแบบว่าเป็นลูกลูกค้าคนนี้คือสามารถ เอ่อ ขึ้นบันไดได้ทั้งเชือก บันได บันไดแบบเชือกไม้ แล้วก็ขึ้นบันไดไม้ แล้วก็ teleport ได้ แต่ โอ้โห ออเดอร์สามชิ้นทุกคน oh my god เริ่มต้นมานี่ก็เอาต้นไอ้นี้ไปก่อนละกันนะ ที่เขาเรียกว่า ดอกทานตะวันไป
อือฮึ
ตอนนี้ก็แข่งกับเวลาละ เดี๋ยวจับโจรเสร็จเดี๋ยวเอาเอาตังค์มาอัพลุงเฟรม ตัวละตัวละเจ็ดสิบห้าบาท ถ้าสมมติว่าเครับถุงเงินได้นะ ลุงเฟรมโซ่โซ่ลุงเฟรมโซ่โซ่ มันจะเป็นแบบสามออเดอร์เหรอวะ งั้นงั้นก็อันนี้เป็นทานตะวันก่อนแล้วก็อันนี้ สองออเดอร์ น่าจะ pattern น่าจะต้องประมาณนี้ก่อนนะทุกคน โห แล้วบันไดคือแบบว่า โหดจัดจัดปีนกันทั้งวันอ่ะ เพื่อแค่มาซื้อดอกทานตะวันนะนะน้องๆ บอกเลยว่าเร็วจ้าดลืมว่ามันมีลุงเฟรมตรงนี้ด้วย แล้วคีอัปเกรดทำไม ไม่จริงอ่ะ <laughs> โอ้
อือฮึ
ดวงกูจริงเลยที่เพิ่งสังเกต <laughs> มันอยู่หลังเคอะทุกคนมีแฟนข้างหลังนี้ด้วยเนี่ยลุงเฟรมเนี่ย โอ้ my god เคก็มาแบบสัมมการซะแบบโคตรตึงเลย ชิบหายแล้วเวลา เวลาแม่งล่อไปหนึ่งนาทีแล้ว <laughs> เขินชิบหายเลย
Hmm.
ไข่ไก่ชิ้นละเจ็ดร้อยไหม โอเค แพงมากเลย อันนี้ลูกค้าหนึ่งออเดอร์มั้ง เอาก่อน ใช่ที่เราถูก ขึ้นได้ใช่ไหม โอเค หวานเจี๊ยบ ขึ้นไม่ได้เฮียร้องนะเฮียพูดเลยเฮียร้องนะ เนี่ยน่าจะได้นี่ละ อ้าวแล้วต้นข้าวเฮียไม่ได้เลย โอ้ไม่ก็ ลงเฟรมโซ่โซ่เดี๋ยวจะอัพไปกี่ลงเฟรมไหมเนี่ย
Okay.
เดี๋ยวนะ
Hmm.
มันต้องมีไข่ไก่อ่ะมันจะแบบได้เร็วเปื่อ เดี๋ยวรอบนี้เป็นสามออเดอร์ ตอนตอนเนี้ยเออเขาเรียกอะไรว่าดอกต้นทานตะวันอะครบละ มันเป็นสามออเดอร์นี่หว่า อ้าว บันไลละ ใครคำนวณผิดวะ
Mm-hmm. Hmm.
เราต้องเร็วกว่านี้ ถ้าขึ้นทันอาจจะเป็นอะไรที่ดีมากเลย ให้ขายไปก่อน อ๋อ ต้องทำยังไงก็ต้องทำก่อน
Okay.
นี่ถ่วงเวลาไว้มันเป็นเทคติก เรียบร้อยนี่อ่ะทัน โอ้โหอัจฉริยะจริงๆอะเรื่องแบบนี้เนี่ยไอ้เรื่องชั่วๆเนี่ย <laughs> บอกแล้วว่าหวานเจี๊ยบ
Hmm.
ตอนนี้ดอกทานตะวันคือ full set ละ
Hmm.
Okay. <sighs>
<sighs>
<sighs> <sighs>
หวานเจี๊ยบ สามพันเคมาเลยก้อนแรก เดี๋ยว เดี๋ยวต้องปลูกต้นข้าวรอ ถ้าแบบนี้จะมาสอง เอ้ย อันนี้ทันอยู่
Mm-hmm.
หัวหมอทันอยู่ ปลูกทานตะวันด้วยความเร็วสูง เดี๋ยวทำให้หนองเคผิดหวังนะลุงเฟรมนะ ลุงเฟรมต้องเร็วๆกว่านี้นะลุงเฟรมนะ
Mm-hmm. Hmm.
โหแล้วมันจะทันไหมวะเคเพิ่งสังเกตนี่มันจะไม่ทันเพราะว่าไอ้แป้งนี่แหละไอ้ครีมมันยังไงก็ทันละเนี่ยเต็มหลอดเลยเนี่ยไปได้เวลาทำชั่วแล้วเรียบร้อยเสร็จโจรทำไปดูด
Okay.
Mm-hmm.
Hmm.
ทุกอย่างมาอยู่ในการคำนวณครับเอาไปเลยเอ้าได้แค่ส่งเองอะได้แค่แค่อันเดียวโหสูตรละไก่ฮีไม่ได้ผล
Hmm.
Okay.
ได้โล่ได้ถ้าได้โล่ฟ้าคือโอเคแต่ถ้าโล่ทองเป็นไปไม่ได้เอ้ยอ๋อถูกแล้วถูกแล้วถูกแล้วเคเคโลกเองเคโลกเคโลกเดี๋ยวโทษเคลืมว่าเคลียร์ทำครีมไปแล้ว <laughs> เขิน
Okay.
แล้วก็อัปเกรดซะตอนนี้ก็คือแค่ภาวนาแล้วก็ทำใจตอนนี้สองใช่ไหมตอนนี้เดี๋ยวเคก็เหลือแค่แบบทำทีเดียวสามเซตจบโหดูจากทรงพระรัตนตรัยมีแววมากเลยว่าจะเหมือน อี พี ที่แล้วอะที่แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โล่อะ standby ไว้ก่อนเลยอยากจะเอาให้แบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดไปเลยอะประมาณนั้น <laughs> มันดูแปลกๆไหมเฮ้ยชิบหายละทุกอย่างไม่ได้อยู่ในการคำนวณเฮ้ยปื๊ดไปหน่อยว่ะเฮ้ยตังค์ไม่พอโอ้เย่แล้วไอ้เกมเกมเกมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะโอ้โหเฮ้ยสวรรค์มาสวรรค์สวรรค์ฟ้ามาเกิดโจรมาหนึ่งรายจับมันเข้าคุกเพื่อเอาตังค์มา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 ทำอาหารเฮ้ยตังค์ยี่สิบบาทร้อยไม่เป็นไรจับอีกตัวหนึ่งโลกจัด <laughs> โลกจัดจับโจรมาเรียบร้อยไป
Okay.
โอเคก็ <laughs> เขินที่ผายเลยสูตรการคำนวณเห็นพลาดนิดนึงใครจะไปคิดว่าจะมีโจรมาวะก็เลยโลกพ้นเลยอ่ะ อัปเกรดแม่ค้าไปเลยแล้วกันรอบนี้น่าจะไม่วืดละ <laughs> น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาด <laughs> ผมไม่ได้จับบัญชีมาครับ <laughs> นำตังค์ผิดเนี่ยจ้า บริหารมั่วจัดเลย นี่ไงฮึบ แล้วก็ฮึบ แล้วก็มา โอ้ my god เกินสิบนาทีด้วยโคตรเขินเลย แวบโอเคไปหวานเจี๊ยบ ขอแบบเร็วๆหน่อยนะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับสำหรับการรับชมคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เคนะด้วยนะครับ ขอตัวไปก่อนนะครับ ปุ๊บปุ้ย